สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้อ หลังจากที่ เจ้ามือสิว่าเจ้ามือกับอะไรเนาะเพื่อผิดกฎผิดระเบียบเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นส่งเลขอันมาให้เบิ่ง โอ้ยพี่น้องจ๋าเลขที่ เลขไอ้ลับกองสลากของยายวันที่ส่งให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่เฮ็ดคลิปลงให้ ปิดลับเบิดจ้ะพี่น้องจ๋า เลขอ่า ชุด เก้าสี่ศูนย์กับปิดลับ สี่หกเจ็ดกับปิดลับ เหลืออยู่ชุดเดียวชุดโค้งสุดท้าย ชุดเดียวที่ยัง ยังบ่ปิดลับ หรืออ่าแถวบ้านเพื่อนๆที่ยังบ่ทันปิดกะ ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายวันสิขึ้น ตัวเลขให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิ เฮ็ดเป็นภาพขึ้นให้ อยู่ข้าง บักฮงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะมื้อนี้ วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขที่ว่างไปให้พี่น้องเบิ่งน่ะสองชุด ชุดคัดเฉพาะกับชุดอ่า เลขลับกองสลากนั่นนะคะพี่น้องค่ะ ลงไปให้แล้วสองชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขหางเดียวสองชุด มื้อนี้ เพิ่นส่งเลขอันมาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันหมดจ้ะ แต่ว่าค่ะเพื่อนๆซื้อได้ใน เว็บในหยังกะ ถือว่าโชคดีไปเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดซื้อบ่ทัน บ่มีทุนผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ท่านก็เออถือว่าพอได้ลุ้นเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องค่ะ ยายวันก็ทันลอตเตอรี่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เก้าสี่สี่เก้า หกเจ็ดเจ็ดหก หกสี่สี่หกก็ทันอยู่จ้ะพี่น้องค่ะทันลอตเตอรี่เนาะจ้ะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะเลือกชุดสุดท้ายเนาะค่ะเดี๋ยวสิคืนให้ เป็นแนวทางเนาะค่ะชุด อันนี้ก็เป็นเลขลับกองสลากคือกันค่ะพี่น้องค่ะงวดแต่ละงวดนี่สิมาให้สามสามชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดนี้เป็นชุด อ่าพิเศษสิมาล่าหลังเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเอามาแบ่งปันเอามา ให้ ยายวันขออนุญาตเพิ่น เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นซื้อ มาแพง ยายวันก็เลยอ่าสมัครไปเป็น อ่าสมาชิกเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยได้เลขมาผู้ว่าเป็นสมาชิกก็ สิบ่ได้บ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็ขออนุญาตเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ยายวันเบิ่ง เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขที่เพิ่นให้มาเนี่ยก็จะค่ะชุดสุดท้ายนี่เป็น เลขชุดเดียวแล้วก็ตัดสองหาง สามสามชุดนะคะ เลขที่เพิ่นให้มาก็คือสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กไอชุดอื่นมันอันเนาะค่ะเนาะ ปิดลับบ่ลับ เวลาเฮาสิรวยก็อย่างสิแหละค่ะพี่น้องค่ะเจ้ามือกับปิดลับเฮาซะ เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอามาลงให้ตาเช้าเพื่อสิ ไปหาลอตเตอรี่ได้ทันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าชุดนี้เนี่ย เจ้ามือของยายวันนี่บ่อันค่ะพี่น้องค่ะชุดนี้ก็สิจัดชุดนี้แหละค่ะเพราะว่าชุดก่อนๆนั้น คือมันอันแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกัน เมื่อแรกนี่ขอให้โชคดี เดี๋ยวท่านรวยเดี๋ยวสิมา อัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า